เบสคำสิงห์เซอร์ไพรส์เปิดตัวแฟนใหม่พาเข้าบ้านเจอพ่อแม่แล้ว ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียว สำหรับเบสรักวานีคำสิงห์ลูกสาวนักมวยดัง สมรักคำสิงห์หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่ม ตงตงกฤษกร และหลายคนเคยได้ยินกันมาบ้างว่าเบสคำสิงห์คือเสาหลักของครอบครัวด้วยการเป็นยูทูบเบอร์ นำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวรวมถึงใช้หนี้ให้กับพ่อ สมรักคำสิงห์ด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่กตัญญูมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้าน เบสคำสิงห์ทำคลิปเซอร์ไพรส์เปิดตัวแฟนใหม่ พามาเจอครอบครัวครั้งแรก โดยในคลิปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นทางด้านคิวเทเอปป้า ยูทูบเบอร์ดังชาวเกาหลีที่มาโด่งดังที่ประเทศไทย และขณะนี้กำลังจิ้นอยู่กับเบสคำสิงห์ โดยเบสคำสิงห์พาคิวเท ไปที่บ้านและได้พาไปดวลมวยกับพ่อสมรักและดวลแข่งกับน้องโบ๊ท ซึ่งทางด้านคิวเทก็เอาชนะได้ทุกอย่างซึ่งสุดท้ายก็ได้เฉลยว่าความจริงทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกัน แค่มาแกล้งพ่อและแม่เท่านั้นจ้า แต่ทางด้านแฟนๆที่แอบจิ้นก็คิดไปไกลและบอกว่าเคมีของคู่นี้นั้นลงตัว สุดๆไปเลยจ้าส่วนอนาคตทั้งคู่จะเป็นมากกว่าเพื่อนไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป